ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้คุณนกจะมา เล่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะอดีตที่ผ่านมาชีวิตของคุณนกนะคะ ก็จะมาเล่าต่อจาก อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ขณะที่นั่งทำคลิปอยู่นี่ คุณนกก็ได้ไปติดตามข่าวของเมืองไทยนะแล้วก็มี นายทหารท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งมียศเป็นพันเอกได้ไปออกรายการนะคะไปออกรายการดังนะคะ เพื่อไปขอความช่วยเหลือต้องออกสื่อแล้วไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่เก่งนะ ช่วยช่วยคนที่ได้รับความเดือดร้อน ช่วยคนที่มีปัญหานะคะ มาหลายๆเคสเลยนะคะ ซึ่ง ทหารหญิงท่านนี้นะคะมียศเป็นพันเอกนะคะ ได้นำเรื่องราวของตัวเองนะคะ มาออกรายการนะคะ มาออกสื่อเพื่อให้สื่อเป็นตัวช่วยนะคะเพราะว่า อดีตสามีของเขานะคะซึ่งมียศ ใกล้เคียงกันนะคะคือยศพันเอกเนาะ ก็ไปมีเมียน้อยไปติดผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเด็กรุ่นลูกอายุสิบสี่นะคะที่คุณตามข่าว เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะที่ข้าราชการนะก็ ทำผิดกันนะเรื่องการ นอกใจ นอกใจ ภรรยา ไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น มันมีมานานแล้วนะคะทุกยุคทุกสมัยนะคะสมัยที่คุณนก อยู่กับอดีตสามีคุณนกก็พบเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลย มา คิดแล้ว ระดับ ระดับพันเอกเนาะ เป็นผู้ที่ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นเป็นถึงอดีต นักยิงปืนทีมชาติยังต้องมาออกสื่อมาออกสื่อมา ให้สื่อช่วยเหลือ เพราะว่า มัน เดินเรื่องแล้วมันเรื่องมันไม่คืบหน้าเนาะ อืม ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะ ซึ่งคุณนกเองก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณนกไม่เคย ขึ้นไปที่กรมนะคะคุณนกก็ขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยนะคะ ก็พอดีเลยคลิปคลิปนี้มันก็มาตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันและที่เมืองไทยตอนนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดังเลยนะคะเนาะ ก็จะเล่ากันเลยเนาะ คุณนกนี่มาใช้ชีวิตคู่กับ อดีตสามีนี่รับรู้ว่าอดีตสามีนี่เจ้าชู้เนาะ เจ้าชู้เป็นอันดับหนึ่งการพนันเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ เจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์และรับรู้ว่าเขามีผู้หญิงใช่ไหมคะแต่เหตุการณ์ที่มันหนักจริงอะหนักจนคุณนก ต้องตัดสินใจ ถอยออกมานะคะ กว่าจะถอยออกมาได้ใช้เวลานานอดทนมานานนะคะ เหตุการณ์ที่เจอนะคะ มัน ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะเอาเหตุการณ์แรกก่อนเหตุการณ์แรกนี่มันจะไม่รุนแรงนะคะ คุณนกนี่หลังจากที่ มาอาศัยอยู่กับสามีที่บ้านพักนะคะก็พอมีลูกใช่ไหมคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็มาถึงที่บ้านเลยในขณะที่คุณนกอยู่ที่บ้านพักใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ก็มาเลยนะคะมา มาถึงยังบ้านพักเลยนะคะแล้วก็มายืนด่าคุณนก ด่าชนิดที่ เสียหายหายเลยนะคะเขา ที่เขามาปรากฏตัว เขามาแสดงว่าเขาเป็น ภรรยาของอดีตสามีของคุณนกอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็อยู่ จังหวัดนครราชสีมานะคะหรือเรียกอีกอย่างก็คือโคราชนั่นเองนะคะ เขา มี เขาเป็นคนที่จังหวัดนั้นนะคะ แล้วเขาก็เดินทางจากจังหวัดนั้นมาสู่จังหวัดกาญจนบุรีและมาแสดงตัวว่าเขาเป็น ภรรยาของอดีตสามีอีกอีกคนหนึ่ง <laughs> แล้วเขาก็ตามมาด่าค่ะตามมาด่าตามมาลาวีเออว่างั้นเถอะ อืม ก็เลยเกิดการเถียงกันนะคะพอ พอเขาด่าคุณนกเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็ เดิน หนีจากไปอันนี้คือเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะคะ ที่มีผู้หญิงมาตามด่าตามราวีถึงบ้านบ้านพักนะคะซึ่งเขากล้ามากเนาะ เขาไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะคะแต่เขากล้ามาก กล้ามาแสดงตัวว่าเขาเป็น เมียอีกอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณนกก็รับรู้นะคะว่าอดีตสามีนี่มีผู้หญิงมาหลายคนนะคะแต่คุณนกก็ไม่ได้ไปตามจิกตามด่าใครนะคะ แต่ก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งที่สองแต่ครั้งนี้นะคะ คุณนกนี่เป็นคน ตามเองเลยนะคะ คือตามไม่ได้ตามไปลาวีนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆแล้ว ผู้หญิงคนนี้เขารับราชการครูนะคะก็มีความสัมพันธ์กับอดีตสามี มานานแล้วนะคะแต่คุณนกไม่ทราบนะคะแต่มี เพื่อน ของอดีตสามีนะคะ ซึ่งเขา รู้มาตลอดเลยนะคะ ว่าอดีตสามีของคุณนกเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ไม่รับผิดชอบ เป็นคนที่ชอบ เล่นเล่นหวยแล้วก็ติด ติดการพนันติดหนี้ไปไปรอบเลยนะคะ และช่วงหลังนี้คุณนก ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ เงินทองของคุณนกก็เริ่มล่อยหลอไปนะคะ มีทองติดตัวอยู่นะคะ มี ทองอ่ะสร้อยคออ่ะ มีทองเรทมีทองอ่ะแหวน มีเงินในธนาคารก็หมดไปนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมันหมดไปได้อย่างไร เอ่อก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนายทหารเหมือนกัน ด้วยความที่เขา รู้เห็นเหตุการณ์ตลอดนะคะ รู้ว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไร เราได้รับความกดดันขนาดไหนนะคะ เขารับรู้ว่าเราอดทนนะคะ เขาเห็นใจนะคะ พี่คนนี้นะคะเขาเห็นใจเห็นใจคุณนก ว่าสามีอนอกใจ พี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า อดีตสามีของคุณนกนะคะ ที่หายออกไปจากบ้าน ไม่อยู่บ้านพอถึงช่วงพักเขาก็จะไปเลยนะคะเขาไม่มาอยู่กับคุณนก ไม่มาอยู่กับคุณนก ไม่มาอยู่กับลูกนะคะ เขาก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นข้าราชการครู เขา ลงทุนกับอดีตสามีของคุณนกมากๆเลยนะคะ เขาลงทุนซื้อบ้านนะคะ บ้านราคาหลายแสนนะคะ ตอนนั้นนะคะ ลงทุนซื้อบ้าน ลงทุน เปิดบ่อนไก่อะค่ะ คุณนกจะใช้คำพูดถูกหรือเปล่า เปิดบ่อนไก่ ไก่ชนนะคะ มันจะต้องมีการ เปิดบ่อนใช่ไหมคะ เขาก็เปิดบ่อนให้ให้อดีต อดีตสามีของคุณนกนี่ค่ะ คุณพ่อของลูกชายเนี่ย เป็นเจ้าของบ่อน ในขณะที่เขารับราชการทหารใช่ไหมคะ เขาก็เป็นเจ้าของบ่อนด้วย เพราะว่าคุณนกก็ไม่รู้นะว่าการที่เป็นเจ้าของบ่อนแล้ว มันจะ มีรายได้เข้ามา อันนี้คุณนกไม่รู้นะคะ พี่คนนี้นะคะ พี่ ที่เป็นเพื่อนของ อดีตสามีของคุณนกเนี่ยเขาสงสารคุณนกใช่ไหมคะเขาเห็นใจ เขาได้เล่าให้คุณนกฟังว่า อดีตสามีของคุณนกมีผู้หญิงคนใหม่ และซื้อบ้าน เปิดบ่อนให้ไม่ไกลจากบ้านพัก บ้านพักข้าราชการ บ้านพักทหารที่คุณนกอาศัยอยู่นี่ใช่ไหมคะห่างกันประมาณสักประมาณ สามโลนะคะสาม สามถึงสี่โลค่ะ คุณนกรับรู้เนาะคุณนกเสียใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยอืมใจคิดละอืมฉันต้องไปแสดงตัวละเพราะปกตินี่สามีนี่จะมีผู้หญิงกี่คนกี่คนใช่ไหมคะมีเศษเล็กเศษน้อยคุณนกไม่เคยตามเลยนะคะ ไม่เคยตามมีแต่ผู้หญิง ที่จะตามมาที่บ้านพักนะคะแล้วก็ครั้งล่าสุดนี่ที่คุณนกเล่าเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะว่า ตามมาอาละวาดนะคะมาแสดงตัวว่าเขานี่แหละเป็นเมียตัวจริงเป็นเมียเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตามมาระวีถึงบ้านพักเลยนะคะ หลังจากที่คุณนกทราบแล้วใช่ไหมคะคุณนกก็เสียใจนอนร้องไห้พอตกวันรุ่งขึ้นคุณนกก็เลยตามเลยค่ะ ตามไปที่ บ้านหลังที่ อดีตสามีนะคะ ได้อาศัยอยู่กับข้าราชการครูคนนี้นะคะ คุณนกตามไปทุกท่านอาจว่าจะตามไปเจอได้อย่างไรอะไรเงี้ยคุณนกก็ใช้วิธีถามเขาว่า ถามคนแถวนั้นนะคะบอกว่า บ่อนบ่อนบ่อนที่เปิดใหม่อ่ะบ่อนที่ชนไก่อะค่ะอยู่อยู่ตรงไหน คือจะจะไปหาพี่ชาย คุณนกโกหกอย่างนี้ใช่ไหมบอกจะไปหาพี่ชายคุณนกไม่ได้ แสดงตัวว่าคุณนกเป็นภรรยานะคะเป็นภรรยาของเจ้าของบ่อนเป็นภรรยาของอดีตสามีที่เป็นเจ้าของบ่อนนะคะบ่อนชนไก่ <laughs> ไม่ไม่งงนะคะอืม ตอนนี้คนชาวบ้านเขาไม่รู้ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกอ๋อไปอีกนิดนึงอยู่ทางซ้ายมืออะไรเขาก็แนะนำอย่างนี้ใช่ไหมคะไปไม่ไกลอยู่ซ้ายมือก็จะเห็นเลย คุณนกก็ขับรถไป พอไปแล้วคุณนกก็เจอจริงๆค่ะ เจอ เป็นบ้าน หนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นบ่อนนะคะ บ่อนชนไก่นี่จะทำอย่างดีเลยนะคะคุณนกก็ ไปเห็นแล้วคุณนกก็ แล้วก็เจอด้วยนะคะเจอ เจอ ผู้หญิงคนนั้นนะคะที่เป็นข้าราชการครูนะคะที่มา อยู่กับสามีของคุณนกใช่ไหมคะ คุณนกก็ ไปพูดคุยกับเขาพูดคุยตามปกติไม่ได้ทะเลาะนะคะเพราะว่าคุณนกเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วนะคะ เป็นคนใจเย็น ที่คุณนกตามมาเพราะว่าคุณนกต้องการมาแสดงมาเปิดเผยว่า อืมอยากจะรับรู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง มาอยู่กับแฟนของคุณนก เขาไม่รับรู้เลยว่า มีผู้ชายคนนี้นะคะนายทหารท่านนี้มีเมียมีลูกแล้วมีภรรยาแล้วอยู่ที่บ้านพักทหารใช่ไหมคะ คุณนกก็เลยพูดคุยกับเขานะคะเขาบอกว่าเขาไม่รับรู้นะคะเขาไม่รู้นะคะว่า นายทหารท่านนี้นะคะอดีตสามีของคุณนกนะมีคุณนกอยู่แล้ว เขาบอกว่า สามีของคุณนกไปโกหกเขาว่าเป็นหนุ่มโสด เลิกกับภรรยาแล้วแน่ดูความร้ายกาจนะคะ ความร้ายกาจของอดีตสามี อืม ผู้หญิงท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเขารับรู้ใช่ไหมคะเขาก็คงไม่มาเอาหรอก <laughs> เขาใช้คำพูดแบบนี้กับคุณนกนะคะเขาก็พูดจาดีนะคะเขาเป็นครูนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนกนะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนก อืมคุณนกนี่ยังเด็กกว่าเขานะคะคุณนกก็ใจเย็นนะคะก็คุยกันเหมือนกับ คุยกันตามปกติก็ ถามเขาว่าไม่รู้เหรอว่า ผู้ชายคนนี้นะคะทหารคนนี้มีภรรยามีลูกแล้วเขาบอกไม่รู้เลยถ้ารู้ก็คงจะไม่ไม่ คือถ้ามีแล้วเขาคงไม่ไม่มาติดต่อสัมพันธ์กันนะคะ อืม คุณนกก็บอกว่า คุณนกก็ใช้คำพูดที่ดีที่สุดว่าคุณนกไม่ได้มาหาเรื่องนะคะไม่ได้ ไม่ได้ตามมาราวีเพราะคุณนกรับรู้ว่าอดีตสามีของคุณนกนั้นเป็นคนอย่างไรเจ้าชู้อย่างไรนะคะคุณนกก็ พูดกับเขาดีๆนะคะคุณนกบอกว่าถ้าอยู่กับเขาได้ก็อยู่ไป เพราะผู้ชายเอ่อเพราะอดีตสามีของคุณนกเนี่ย เป็นคนที่ ถ้าผู้หญิงคนไหน มีเงินให้เขา ผู้หญิงคนไหนที่เขาสามารถพึ่งพิงได้ เกาะได้ก็แล้วกันใช้คำนี้ก็แล้วกัน ถ้าผู้หญิงคนไหนที่เขาสามารถพึ่งพิงได้ในในเรื่องเงินใช่ไหมคะ สามารถที่จะเกาะได้อะไรเงี้ย เขาจะอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะคะคุณนกก็พูดตรงๆเลยเนาะ บอกเขาตรงๆเลย คุณนกก็เลยรับรู้ว่า อดีตสามีของคุณนกก็ไปหลอกเขานะคะ หลอกเขาว่าเป็นหนุ่มโสดไม่มีลูกเมียแล้วก็หลอกเขาว่า ตัวเองเป็นโสดใช่ไหมคะ แล้วไปหลอกเขาเรื่องเงินทองเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็สูญเสียเงินเยอะเลยนะคะสูญเสียเงินต้องไปกู้เงินนะคะ กู้เงิน เขาเป็นข้าราชการใช่ไหมคะเขาได้สิทธิ์การกู้เงินคุณนกก็ไม่ทราบว่าเขาไปกู้เงิน จาก ธนาคารไหนนะคะเขาก็เล่าให้คุณนกฟังบอกว่าเขาไปกู้เงินมาแล้วมาซื้อบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ลงทุนให้อดีตสามีเนี่ยเปิดบ่อนนะคะ การเปิดบ่อนไก่มันก็ต้องลงทุนใช่ไหมคะ เพราะ อันนี้คุณนกก็ฟังจากปากของเขาเนาะคุณนกก็โอ้ มิน่าละสามีของคุณนกถึงมาอยู่กับเขานะคะเพราะว่า เขาได้สามีอดีตสามีเขาได้รับการจุนเจือเรื่องเงินนี่เองนะคะผู้หญิงคนนี้ก็ทุ่มเงินนะคะ ก็ อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> ผู้หญิงเราถ้าลองรักใครแล้วนะคะมันก็จะใจอ่อนนะยอมหมดทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ ซึ่งมันเป็นความเห็นแก่ตัวเนาะเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นความร้ายกาจของผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะคะ ก็อย่างที่พูดกันนะคะ ขนาดระดับ พลเอกหญิงนะคะยังต้องออกสื่อนะคะเพราะว่า ไปร้องเรียนไอ้ที่กรมของอดีตสามีของ ท่านแล้วนะคะมันไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะก็เลยต้องออกสื่อ ต้องวิ่งไปหา ไม่จะไม่เอ่ยชื่อนะ ให้ช่วยเหลืออันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก หลังจากนั้นคุณนกก็กลับมานะคะ หลังจากที่พูดคุยแล้วคุณนกก็ไม่ได้ไปต่อว่า ไม่ได้ไปตามราวี ไม่ได้ไปหาเรื่องนะ คือพูดคุยกันอย่างคนที่มีวิชาความรู้ เป็นคนที่ การศึกษาสูงก็แล้วกัน ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นครูใช่ไหมคะ อย่างน้อยเขาก็ยังต้องจบปริญญาตรีใช่ไหมคะ อย่างคุณนกนี่คุณนกก็ จบระดับบริหารมาแล้ว อันนี้ไม่ได้คุยนะคะ อันนี้เราต้องเล่าสู่กันฟัง เล่ากันแบบตรงๆเลยนะคะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นการโอ้อวดนะคะ คือระดับการศึกษาของเรามันก็ไล่เลี่ยกันใช่ไหมคะ ฉะนั้น คนที่มีระดับการศึกษาแล้วมันจะพูดคุยกันนะคะ รู้เรื่อง เราจะไม่ใช้พละกำลัง เราจะไม่ใช้ อารมณ์เข้าหากันนะคะ <laughs> ค่ะ หลังจากนั้นคุณนกก็กลับมา กลับมา และครั้งหลังสุดนี่นะคะ คุณนกก็ไปตามเขาอีก เหตุผลที่ไปตามเขา ก็เพราะว่า คุณนกกับอดีตสามีได้คุยตกลงกันแล้วใช่ไหมคะ คุยตกลงกันว่าคุณจะ มีผู้หญิงกี่คน คุณนกก็ไม่ได้ว่า คือปล่อยแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มทำใจแล้วใช่ไหมคะ เลยบอกว่า จะมีผู้หญิงจะมีเมียใหม่กี่คนก็ช่าง จะไปอยู่กับ ข้าราชการครูคนนี้คุณนกก็ไม่ได้ว่า แต่เพียงขอให้ส่งเสีย เลี้ยงดูนะคะ คือเงินเดือนออกก็เอามาให้ใช้ให้คุณนกกับลูกใช้นะคะ เพราะว่าคุณนกต้องมีค่าใช้จ่ายในจะค่าอาหารค่านมลูกนะคะ เพราะตอนนั้นคุณนกไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าเงินที่เก็บก็หมดไปแล้ว หมดไปกับตัวเองแล้วก็ อดีตสามีก็มาขอด้วยนะคะ เพราะเงินเดือนของเขาไม่พอใช้ เงินที่เก็บก็หมดไป ทองนะคะที่ซื้อสะสมไว้นะคะ ก็หมดไป เพราะว่าต้องเอาไปจำนำ จำนำแล้วก็ขาด แม้แต่สร้อยคอของลูกนะคะ ที่คุณนกซื้อให้เส้นหนักสลึงหนึ่งนะ แล้วก็จี้นะคะ คุณนกจะใส่ให้ลูกใช่ไหมคะ เพราะเป็น ถือว่าเป็นลูกชายคนแรกนะคะ ก็เป็นการให้ของขวัญให้แก่ลูกนะ แล้วทองเส้นนี้มันก็หายไป คุณนกก็มาเอะใจ คุณนกก็ เลี้ยงลูกแต่ไม่ได้สังเกตใช่ไหม พอมาสังเกตแล้วทองหายไป คุณนกก็เลยถามอดีตสามี อดีตสามีบอกว่าเอาไปขายเอง คือเอาทองของลูกไปขาย ทุกทุกท่านฟังแล้วก็โอ้โห คุณนกทนได้อย่างไรนะ นี่นี่มันคือสุดๆเลยนะคะ ทองของคุณนกนะคะ เต็มตัวเลยนะคะ พร้อมเงินเก็บในธนาคาร คุณนกก็หมดไป แม้แต่ทองอ่าทองอ่าทองเอ่อ แหวนทองค่ะ ก็ ถูกขโมยไปจำนำขโมยไป ท่านรับรู้ไหมขโมยไปตอนไหน ขโมยตอนที่คุณนก ไปคลอดลูกนะคะไปคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลความร้ายกาจของอดีตสามีนะคะ เขารับรู้ว่าทองของคุณนกอยู่ที่ไหนนะคะเขาก็เอาไปจำนำนะคะ เอาไปจำนำและ เงินตัวนั้นก็ไม่ถึงคุณนกนะคะคุณนกมารู้อีกทีอ้าว หลังจากที่คลอดลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะต้องมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านพักใช่ไหมคะ พอจะมา เอาทองมาใส่เพราะคุณนกเป็นคนชอบใส่ทองใช่ไหมคะ ปรากฏว่าทองหายไป แหวน ก็หมดไปแหวนทองกี่วงกี่วงก็หาย สร้อยคอที่ซื้อไว้นะคะสะสมไว้ ก็ อันตรายหายไปเลสข้อมือก็อันตรายหายไป คือ ทรัพย์สินน่ะ ส่วนตัว ทองอ่ะที่มีเท่าไหร่ก็หมดไป เงินที่เก็บไว้ก็หมดไปหมดไปกับอดีตสามีนี่คือความร้ายกาจคือความเห็นแก่ตัวของเขานะคะ แม้แต่ทองของลูกชาย เส้นละหนึ่งสลึงนะคะแล้วก็จี้นะคะ จี้เล็กๆอะค่ะเป็นจี้ของหลวงปู่ หลวงปู่หลวงปู่แหวนหรือว่าหลวงปู่อะไรก็ไม่ทราบนะคะ เขาก็เอาไปจำนำนี่คือความร้ายกาจของเขานะคะ มันเป็น เนาะพอเล่าถึงตรงนี้โอ้โหทำไมชีวิตของคุณนกคุณนกช่างอดทนนะคะที่คุณนกอดทนก็อย่างที่ผู้หญิง หลายๆท่านที่เจอนะคะคืออดทนจะใช้ข้ออ้างว่าอดทนเพื่อลูก <laughs> อดทนว่าสักวันหนึ่งสามีจะเปลี่ยนใจกลับตัวเป็นคนดีอดทนว่าสักวันหนึ่งสามีจะเจ้าจะเลิกเจ้าชู้อดทนว่าสักวันหนึ่งสามีจะเลิกเล่นการพนันอดทนว่าสักวันหนึ่งสามีจะเห็นความดีอืมนี่คือผู้หญิงหลายๆท่านนะคะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับสามี นอกใจสามีเจ้าชู้ก็จะใช้ข้อนี้นะคะก็จะก็จะใช้ข้อนี้นะคะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เป็นข้ออ้างที่มันเข้าข้างตัวเองหมดเลย <laughs> ทั้งๆที่ข้ออ้างทั้งหมดที่คุณนกเอ่ยนะมันไม่สามารถที่จะทำได้ผู้ชายไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ผู้ชายเจ้าชู้ก็ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมติดการพนันติดเหล้าติดผู้หญิงก็ยังเหมือนเดิมนะคะพฤติกรรมก็ยังเดิมๆแต่ว่า สุภาพสตรีหลายๆท่านก็ยังอดทนเหมือนอย่างเช่นคุณนกนะคะคุณนกก็ใช้ข้ออ้างนี้แหละค่ะอดทนเพื่อลูกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ก็ไม่ใช่อดทนเพื่อลูกนะอดทนเพื่อตัวเองว่าตัวเองไปจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ได้อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ คุณเดินออกไปจาก ผู้ชายเร็วๆคนนี้ไม่ได้เท่านั้นเอง คุณมาใช้ข้ออ้างว่าคุณ อดทนเพื่อลูกนั้นไม่ใช่ นั่นมันเป็นเพียงข้ออ้างของคุณ จริงๆแล้วอ่ะคุณเดินออกไปจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ได้ เพราะคุณยังรักเขาอยู่ และคุณไม่มีความมั่นใจที่จะเดินออกไปจากผู้ชาย เลวๆสามีเลวๆคนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าคุณไม่กล้าเดินออกไป เพราะ คุณเดินออกไปแล้วคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะ ได้สามีใหม่ที่ อาจจะได้สามีใหม่ที่ เลวกว่านี้ก็ได้เนาะ และคุณก็ไม่มีความมั่นใจว่าถ้าคุณเดินออกไปแล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรในเมื่อ งานคุณก็ไม่ได้ทำเงินคุณก็ไม่มีอ่านี่คือ ผู้หญิง หลายๆท่านเลยนะคะ ไม่จะเพียงแต่คุณนกคุณคิดว่า ผู้หญิงเป็น อีกหลายๆล้านคนที่เจอปัญหานี้นะคะเจอปัญหาครอบครัวที่ สามี รับราชการนะคะ หรือสามีที่ไม่ได้ รับราชการนะคะก็ไปเจอปัญหาที่ว่าสามีไม่รับผิดชอบไม่ให้เงินใช้จ่าย นอกจากนี้ก็ ไปติดผู้หญิงนะคะติดการพนันนะคะแต่ผู้หญิงก็ทนนะคะเพราะ ทนโดยใช้ข้ออ้างว่าอดทนเพื่อลูกแต่จริงๆไม่ใช่ คุณอดทนเพื่อตัวของคุณเองต่างหาก อดทนเพราะ คุณ ยังรักเขาอยู่อดทนเพราะคุณเดินออกไปจากชีวิตของ สามีเร็วๆไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าคุณนกกล้าพูดเพราะว่าคุณนกประสบมาแล้วนะคะ แล้ว บัน แล้วเหตุชนวนอะไรที่ทำให้คุณนกต้องเดินออกจากชีวิตของ อดีตสามีนะคะอดีตนายทหารนะคะ ที่ไร้กาจคนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนกจะมาเล่าคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะรับชมรับฟัง ช่อง Kanlayapha Madam จนจบคลิปคลิปนี้นะคะก่อนอื่นคุณนกต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ของคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ อย่าลืมดูโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ